สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สอนวิธีลงโปรแกรม Skype แล้วก็คุย Skype แล้วก็วิธีใช้ Skype แล้วก็ สมัคร Skype ใช่ไหม ก่อนอื่นเลยเข้าพี่โก แล้วพิมพ์ Skype เข้าไป มีให้ แล้วก็
ทีวีไม่ดูแล้วก็ปิดดิ
ฟรี Skype โอ้ย พอมาปุ๊บ จะขึ้นอย่างหน้าตาอย่างเงี้ย นี่แล้วก็ ไหนว่าแป๊บนึง อันนี้มั้ยนี่ เดี๋ยวจะก๊อปลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะ นี่คลิก ยังไงก็ต้องก๊อปลิงก์ดาวน์โหลดให้อยู่แล้วล่ะอ่ะ แล้วก็ดาวน์โหลด Skype เลย แล้วก็จะดาวน์โหลดมาให้เลยแล้วก็ คลิกมันเข้าไป แล้วมันคลิกก็ได้คลิกก็ได้ แล้วมันจะขึ้นมาแล้วกด run แล้วเลือกภาษาที่เราต้องการ น่าจะมีแค่อังกฤษแหละนะ แล้วก็นี่ แล้วก็ไม่เอา แล้วแต่ถ้าเกิดจะใช้ก็ใช้ ถ้าผมไม่ใช้ กดต่อไป แล้วมันก็จะเริ่มเข้าสู่ การโหลด รอไป เสร็จแล้วโทรมาบอกเนี่ย โหหลับสิบตื่นละ มันช้า ระหว่างรอแล้วก็สมัครเลย <coughs> โอ้ยไอนิดหน่อย คลิกจอย Skype เพื่อเป็นการสมัคร มันจะเข้ามา นี่เลย แล้วนี่ก็ชื่อ ที่คุณต้องการ ชื่อคุณ นามสกุล ที่อยู่อีเมล แล้วก็ซ้ำอีเมล แล้วก็ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บนี่เมือง นี่ประเทศ นี่ภาษา ที่มึงใช้ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> และนี่โทรศัพท์หมายเลขประเทศ 006 นี่เลย แล้วก็ สมมติ 08089 สมมติ 087 นะ สมมติเบอร์ผมแล้วกัน 08 ก็ไม่ต้อง แล้วก็ 76874755 น่าจะใช่มั้ง น่าจะใช่แหละ น่าจะใช่อย่างนี้นะ เพราะรู้สึกเหมือนเคยใช้อยู่ เดี๋ยวดูให้ รีบจริงๆ นี่ใส่ มันไปเถอะ เดี๋ยวมันก็บอกว่าถูกหรือไม่ถูก ช่างมัน อันนี้ก็ ทำไปทำไปทำไปเถอะอู้ เบื่อชื่อ Skype ของคุณ แล้วนี่วัตถุ ประสงค์ที่คุณจะใช้ ตั้งใจจะใช้ Skype เพื่อ เบลอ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 เดี๋ยวก๊อปลิงก์ให้ ก๊อปลิงก์สมัครจะก๊อปไว้อ่ะ พอสมัครเสร็จปุ๊บนี่เราก็จะคลิก Skype ขึ้นมา ขออนุญาตย้ายแป๊บ นี่แล้วก็เราก็ใส่ ID Skype ลงไปแล้วก็ password แล้วมันก็จะเข้าให้เรา อ้าว อ๋อใส่ password ผิด ชัวร์ปับ ตืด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  ตืด นี่แล้วก็ add นี่แล้วก็มีเพื่อนอยู่แล้ว วิธี add เพื่อนเหรอ ไหนวะ ไม่รู้อะ <laughs> วิธี add เพื่อนวิธี add เพื่อนนี่ไง คลิกนี่ add ตรงนี้ แล้วก็อีเมล ใครก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ชื่อ อย่างเงี้ยแหละชื่อเต็มชื่อ Skype โอ้ add ไปเถอะ อย่างเงี้ยแหละ เราชื่อผมก็ davilklong นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอ จบแล้วล่ะครับ